เรามาดูสวนกล้วยของเราเนาะเพื่อนๆตอนนี้ ปลูกได้ประมาณ สองอาทิตย์เนาะเพื่อนๆปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว กล้วยเริ่มแทงยอดออกมาแล้วเพื่อนๆตอนนี้ เริ่มแทงยอดออกมาแล้วเพื่อนๆเราปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์ครับเพื่อนๆ บรรยากาศตอนเย็นๆครับเพื่อนๆเรามาดูสวนกล้วยที่เราปลูกไว้ เราเคยลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน เมื่อไม่นานเนาะเพื่อนๆ ตอนที่เราปลูกใหม่ๆตอนนี้ประมาณสองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์แหละเพื่อนๆเราจำไม่ค่อยได้เนาะประมาณสองอาทิตย์ กล้วยเริ่มแทงยอดออกมาแล้วเพื่อนๆ เพราะว่าโดนฝนมา โดนฝนมาประมาณ ฝนตกเกือบทุกวันเนาะเพื่อนๆกล้วยก็เลย ออกยอดเร็วนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆน่าจะรอดอยู่เนาะเพื่อนๆดูๆไปแล้วน่าจะรอดอยู่ เดี๋ยวถ้า อีกประมาณสองอาทิตย์อีกเราจะมาดูอีกนะเพื่อนๆว่าจะสวยขนาดไหนเนาะเพื่อนๆอันนี้ออกยอดแล้วเพื่อนๆ บางส่วนก็ อันเก่าที่เราไม่ได้ปลูกน้องเพื่อนที่ปลูกนานแล้วก็มีน้องเพื่อน เดี๋ยวเราให้ชมกันน้องเพื่อน อาจจะดูมืดนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้ ประมาณห้าโมงกว่าน้องเพื่อนเรามาถ่ายตอนห้าโมงกว่าแล้ว ฟ้าก็ร้องด้วยเพื่อนๆอาจจะฝนตกตอนกลางคืนเนาะตอนนี้ เมฆดำเริ่ม เมฆดำเริ่มดำมากเริ่มดำมากเลยเพื่อนตอนนี้ เมฆเริ่มดำมากเลยเพื่อนๆเราอาจจะพูดไทยไม่ชัดเท่าไหร่น้องเพื่อนต้องขอไป เราพยายามสื่อสารให้เพื่อนๆได้เข้าใจเนาะ สวยมากเพื่อนๆสวยมากตอนนี้ แค่นี้ก็พอใจน้องเพื่อน เพราะเราปลูกเล่นๆน้องเพื่อนไม่ได้ ปลูกจริงจังเหมือนกับ สวนอื่นเนาะเพื่อนว่าสวนอื่นเขาปลูกขายเนาะอันนี้เราปลูกไว้เราปลูกไว้กินเองเนาะเพื่อนๆ เป็นที่ว่างๆก็เลยมาปลูกทิ้งๆไว้ เรามัวแต่ไปดูทุ่งนาเนาะเพื่อนๆไปดูนาข้าวเราเลยไม่ค่อยได้มาดู ตั้งแต่ปลูกมาเราเพิ่งได้มาดูตอนนี้เนาะเพื่อน อันนี้จะเป็นกล้วยที่ อยู่ติดติดกันเหมือนกันนะเพื่อนเป็นกล้วยที่เราไม่ได้ขุดปลูกใหม่นะเพื่อน เราปลูกนานแล้วตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ เป็นที่เดียวกันนะเพื่อน แต่ว่ามีอันเก่ากับอันใหม่นะเพื่อนในนี้อันเก่าที่เราปลูกนานแล้ว ก็จะ มีปลีออกมามีเครือออกมาแล้วเพื่อนอันนี้ เป็นกล้วยที่เราปลูกนานแล้วเนาะเพื่อนๆ ใบเริ่มเขียวมากเลยเพื่อนแต่ก่อนใบเหลืองมากเพราะว่ายังไม่ได้โดนน้ำฝน ตอนนี้โดนฝนมาหลายวันก็เลยใบเริ่มเขียวแล้วเพื่อนกล้วยต้นเก่าเนาะ เริ่มออกหน่อมาเรื่อยๆน้องเพื่อนเราก็ทยอยขุดปลูกไปเรื่อยๆเพื่อนๆ ขุดปลูกตรงที่ว่างๆเนาะ เวลาว่างๆเราก็มาปลูกเรื่อยๆ ปลูกเล่นๆไปน้องเพื่อนเราไม่ได้ ปลูกไว้ขายแต่เราปลูกไว้กินเอง สวยมากเพื่อนๆตอนนี้เริ่มออกยอดแล้ว ถ้าเพื่อนๆ เราหวังว่าเพื่อนๆจะ ชอบบรรยากาศธรรมชาติชอบสวน ไร่นาธรรมชาติแบบนี้นะเพื่อนๆเราจะนำภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยนะครับเพื่อนๆ เราจะมีกำลังใจทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆครับ